น้องบอนสีเน่าบอนสีในตู้อบ
เลี้ยงค่ะ
ที่ต้นได้ทำเป็นประจำให้กับทุกท่านได้รับฟังและรับชมทำการผ่าหัวบอนสีที่ยังไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเท่าไหร่ มีคำถามกับตัวเองว่าทำไมบอนสี
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต้นทำตามคำเรียกร้องของ FC ผู้ที่ติดตาม และคอยให้กำลังใจช่องคุณต้นไอที Channel มาโดยตลอดค่ะ ซึ่งก็มี FC หลายๆท่านอย่างที่กล่าวมาขอมาว่าให้ต้นถ่ายบอนสีที่เลี้ยงในตู้อบจริงๆ มีการเลี้ยงบอนสีอะไรบ้าง รวมถึงขั้นตอนในการเลี้ยงบอนสีในตู้อบ มีขั้นตอนในการเลี้ยงอย่างไรบ้าง ซึ่งต้นก็ไม่มีเวลาถ่ายให้รับชมเสียที มาวันนี้ต้นได้ทำการเปลี่ยนน้ำในถาดร่องกระถางน้องบอนสีพอดี นึกขึ้นได้ก็เลยรีบถ่ายให้ได้รับชมกันค่ะ ขั้นตอนการเลี้ยงบอนสีในตู้ที่สวนต้นเริ่มจากขั้นตอนที่ 1 บอนสีที่เลี้ยงในตู้ส่วนใหญ่จะเป็นบอนสีที่เป็นเบบีค่ะ เพราะบอนสีที่เป็นบอนสีเบบีเป็นบอนสีที่เราต้องอนุบาลดูแลเป็นอย่างดี ด้วยเหตุผลที่ว่าบอนสีเบบีส่วนใหญ่จะเป็นบอนสีที่ยังไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ และบอนสีเบบีที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ เป็นบอนสีเบบีที่ต้นได้ทำการผ่าหัว บอนสีเบบีสาวนครชัยศรีน้องโตเร็วมากๆเลยค่ะ ท่านใดอยากจะแบ่งปันเข้าไปทักเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ตอนนี้ต้นไม่มีตู้จะใส่แล้วค่ะ 2. บอนสีที่เลี้ยงในตู้ จะเป็นบอนสีต้นแม่ที่ผ่านการผ่าหัว หรือที่เรียกว่าบอนสีต้นจอมนั่นเองค่ะ ถึงจะเป็นบอนสีต้นแม่ บอนสีต้นจอม จะเป็นบอนสีที่อยู่ในช่วงที่อ่อนแอค่ะ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงบอนสีต้นจอมในตู้อบค่ะ ขั้นตอนที่ 3 บอนสีที่จะเลี้ยงในตู้อบ จะเป็นบอนสีใบด่างมากกว่าบอนสีใบป้าย ด้วยสาเหตุที่ว่าบอนสีใบด่าง ควรจะเลี้ยงในสภาวะแวดล้อมที่อากาศคงที่ ไม่ควรที่จะเลี้ยงในที่ที่มีแสงแดดจัด ดังนั้นบอนสีใบด่างควรจะเลี้ยงในตู้อบค่ะ การเลี้ยงบอนสีในตู้อบขั้นตอนที่ 4 ที่สวนต้นจะทำการเปลี่ยนน้ำที่ถาดรองก้นกระถางน้องบอนสีอย่างน้อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แรกเริ่มที่ต้นเลี้ยงบอนสีก็ยังไม่มีความรู้ในการเลี้ยงบอนสีเท่าที่ควร ซื้อตู้อบมาก็เลี้ยงบอนสีในตู้อบและไม่ได้เปลี่ยนน้ำที่ถาดรองก้นกระถางเลย เพราะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาปรากฏว่าน้ำในถาดรองก้นกระถางน้องบอนสีเน่าค่ะ และมีผลทำให้รากน้องบอนสีเน่าด้วยเหมือนกัน แล้วก็บอนสีก็ไม่โตค่ะ ช่วงนั้นเป็นเวลาที่สงสัยมาก มีคำถามกับตัวเองว่าทำไมบอนสีสวนเราไม่โตเหมือนสวนคนอื่นทั้งที่เรามีตู้อบ ต้นก็เลยไปสอบถามในกลุ่มผู้ที่มีใจรักในการปลูกบอนสี พวกพี่ๆที่เขาเลี้ยงบอนสีเก่งๆ ก็มาแนะนำให้ความรู้เพิ่มเติมเยอะแยะเลยล่ะค่ะ ต้นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความรู้ดีๆมาตลอดเลยค่ะ 5. ถ้าต้องการให้บอนสีที่เลี้ยงโตเร็วใบดกกัดสีเร็ว ให้นำบอนสีกระถางนั้นๆ มาเลี้ยงในตู้อบค่ะ ต้นเองชอบเลี้ยงบอนสีนอกตู้อบเพราะอยากนำมาตั้งโชว์ในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งโชว์หน้าบ้าน โชว์ในบ้าน จุดประสงค์เลี้ยงบอนสีใช้เป็นไม้ประดับให้บ้านสวยงามค่ะ ต้นสังเกตเห็นว่าเมื่อเราตั้งโชว์บอนสีในบ้าน บอนสีบางกระถางที่ตั้งในบ้านจะโทรมเร็ว ต้นก็จะนำบอนสีกระถางนั้นๆ เข้าไปเลี้ยงในตู้ บอนสีโทรมๆก็จะมีการฟื้นตัวได้เร็ว โตเร็ว ใบดก กัดสีเร็ว สวยเหมือนเดิมค่ะ 6. การปลูกบอนสีในตู้ของที่สวนคุณต้นไอทีก็มีข้อดีอีกอย่างค่ะ บอนสีที่เลี้ยงในตู้อบไม่จำเป็นต้องฉีดน้ำยากำจัดศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นมดแมลง หรือหนอนกินใบปลอดภัยหายห่วงจริงๆค่ะ ขั้นตอนในการปลูกบอนสีในตู้อบหัวข้อที่ 7 ต้นก็จะนำบอนสีที่ชอบและบอนสีที่เป็นบอนสีตัวแลมาปลูกในตู้อบค่ะ ด้วยสาเหตุที่ว่าในหน้าหนาวและในหน้าร้อนแล้ง ความชื้นในอากาศจะต่ำ ส่วนปริมาณน้ำในดินจะน้อย ดังนั้นการปลูกบอนสีนอกตู้จึงไม่เหมาะ เพราะจะทำให้บอนสีใบไม่สวย ทิ้งใบและพักหัวง่ายค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดที่กล่าวมาในคลิปนี้ มี 7 ขั้นตอนในการเลี้ยงบอนสีในตู้อบ ที่สวนคุณต้นไอทีทำเป็นประจำ หากท่านใดมีขั้นตอนอื่นๆ แชร์หรือคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยสำหรับความรู้ในการปลูกบอนสีในตู้อบค่ะ สำหรับวันนี้ต้นก็มาเล่าประสบการณ์ในการเลี้ยงบอนสีในตู้อบ ที่ต้นได้ทำเป็นประจำให้กับทุกท่านได้รับฟังและรับชม ต้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีใจรักในการปลูกบอนสีด้วยกันทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ